หกลัคนาราศีหนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนนี้ต้องบอกเลยว่าดวงความรักดีมีโอกาสสมหวังอ่ะ ได้แก่ชาวลัคนาราศี เมษสิงห์ธนู มิถุนตุลกุม หกลัคนาราศีนี้นะต้องบอกเลยว่า หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครึ่งเดือนแรกมิถุนายนนะเป็นดวงชะตาชีวิตที่ช่วงนี้ดวงความรักดีมีโอกาสสมหวังสุขสมอารมณ์หมายเนอะเป็นอะไรที่ถูกอกถูกใจเสน่ห์มาออร่าเกิดนะทำให้มีโอกาสว่าความรักจะเป็นไปดังใจนะหรือช่วงนี้เสน่ห์ของคุณอาจจะรุนแรงเร่าร้อนทำให้ใครหลายๆคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะมีโอกาสสมหวังสำรสสมหวังนะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจเจอคนที่ดวงสมพงษ์กันเจอคนที่นำพาชีวิตนะ ให้เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์เป็นไปได้หรือว่าสิบห้าวันแรกของเดือนมิถุนายนนี้มีโอกาสว่าความรักจะสมหวังดังใจปรารถนาความรักจะสดชื่นนะสมอุราความรักจะ เริงร่าความรักจะงดงามเออต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงความรักงดงามสดใสซาบซ่ามีโอกาสว่าจะสมหวังในความรักเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ